ไม่มีใครเคยมองเธอ ไม่มีใครเคยฟังเธอพูด และไม่มีใครคิดว่าเธอมีค่า จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่เสียงเบรกดังสนั่นกลางถนน ร่างของผู้หญิงไร้บ้านคนหนึ่งพุ่งเข้าหารถบรรทุก เพื่อปกป้องเด็กชายคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นลูกใคร และความจริงที่เปิดเผยหลังจากนั้น กลับทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องเงียบงัน ใครคือเธอจริงๆ ทำไมเธอถึงรู้จักชื่อของเด็กชายทั้งที่ไม่เคยมีใครเห็นเธอมาก่อน เรื่องราวของแม่ที่โลกเคยมองข้ามกำลังจะเปลี่ยนหัวใจของคุณตลอดไป ฝนตกหนักจนถนนทั้งสายกลายเป็นทะเลโคลน เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนกระจกหน้าต่างร้านสะเทือน แม่ยืนตัวเปียกอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำฝนและความเหนื่อยล้า เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งของเธอเต็มไปด้วยรอยเปื้อน คนที่เดินผ่านต่างเบือนหน้าหนีบางคนถึงกับสบถผู้หญิงสติไม่ดี ขอทานข้างถนน แต่เธอไม่ตอบโต้ไม่มองใคร แววตาของเธอจ้องไปยังถนนสายตรงหน้าที่รถราวิ่งผ่านอย่างเร็ว เด็กชายวัย10 ขวบวิ่งออกจากร้านอย่างตื่นเต้น ถือไอศกรีมแท่งหนึ่งในมือพร้อมรอยยิ้มกว้าง เขาไม่เห็นเลยว่ามีรถกระบะคันหนึ่งแล่นมาด้วยความเร็ว เสียงลมพัดแรง แตรรถดังขึ้นอย่างกระทันหัน เวลาช้าลงอย่างประหลาด แม่ที่ถูกมองว่าไร้ค่าตะโกนสุดเสียง เธอพุ่งตัวไปข้างหน้าดึงเด็กชายออกจากถนนในเสี้ยววินาที ล้อรถกระบะเบรกอย่างแรงเสียงยางบดถนนกรีดร้อง ร่างของแม่ล้มลงกับพื้น หัวเข่าถลอกเลือดไหลไม่หยุด แต่เธอหันไปมองเด็กชายในอ้อมแขน เขายังหายใจอยู่ ยังปลอดภัย เพียงแค่ตกใจจนร้องไห้ ผู้คนที่ยืนดูเหตุการณ์ต่างนิ่งงัน ไม่มีใครกล้าพูดอะไร หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆ น้ำตาคลอเบ้า เธอกระซิบเสียงสั่นว่า นั่นแม่ของเด็กคนนั้น ใช่ไหม ชายวัยกลางคนในชุดสูทรีบวิ่งมาจากอีกฟากถนน เขาทรุดลงข้างร่างของผู้หญิงคนนั้น แม่ แม่กลับมาทำไมแม่อยู่ที่ไหนมาตลอด เธอมองหน้าเขาแววตาเต็มไปด้วยความรักที่ถูกฝังลึก แม่ไม่เคยไปไหนแม่อยู่ตรงนี้มาตลอด ชายคนนั้นสั่นหัวน้ำตาไหล เขาคือพ่อของเด็กชาย และเป็นลูกชายของผู้หญิงที่ใครๆต่างตราหน้าว่าไร้ค่า แต่วันนี้ เขาเพิ่งรู้ แม่ของเขาคือคนที่ช่วยชีวิตลูกของเขาไว้จากความตาย แม่ยังคงนอนอยู่บนพื้น แสงจากไฟถนนส่องกระทบรอยแผลบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยฝุ่น เสียงไซเรนของรถพยาบาลเริ่มดังใกล้เข้ามา เด็กชายยังคงร้องไห้ในอ้อมแขนของแม่ มือเล็กๆกอดแม่แน่นเหมือนกลัวว่าเธอจะหายไป แม่ลูบศีรษะของลูกเบาๆทั้งที่มือของเธอสั่น คนที่เคยเดินผ่านโดยไม่สนใจ ตอนนี้กำลังยืนมองด้วยสีหน้าครุ่นคิด บางคนเอาผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดน้ำตา ชายวัยกลางคนหันไปมองทุกคนรอบตัว นี่คือแม่ของผม แม่ที่ทุกคนเคยดูถูก เสียงของเขาสั่นแต่ชัดเจน ไม่มีใครพูดอะไร เพียงแต่ความเงียบที่ปกคลุมกลายเป็นความสำนึก รถพยาบาลจอดสนิทตรงหน้าร้าน เจ้าหน้าที่วิ่งตรงเข้ามาพร้อมเปลสนาม แม่พยายามลุกขึ้นแต่ขาเธออ่อนแรง อย่าฝืนครับเดี๋ยวเราจะดูแลคุณเอง เสียงของเจ้าหน้าที่อ่อนโยนกว่าที่เคยได้ยินจากใคร เธอถูกยกขึ้นเปลช้าๆ เด็กชายไม่ยอมปล่อยมือจากแม่ เจ้าหน้าที่อนุญาตให้เขาขึ้นรถพยาบาลไปด้วย ภายในรถพยาบาล เสียงเครื่องยนต์สั่นไหว แสงไฟวาบสลับแดงน้ำเงินส่องผ่านกระจก แม่หอบหายใจ เธอหันไปมองหน้าลูกชาย หนูไม่เป็นไรใช่ไหมลูก เด็กชายพยักหน้า แม่เจ็บไหม เธอยิ้มบางๆ แค่แม่รู้ว่าลูกปลอดภัย แค่นั้นก็พอแล้ว ความทรงจำเก่าๆเริ่มหวนกลับมาในใจของแม่ วันที่เธอถูกสามีขับไล่ออกจากบ้านเพราะความยากจน วันที่เธอต้องนอนใต้สะพาน และหาเศษอาหารตามถังขยะ แต่ทุกคืนเธอจะเดินกลับมาดูบ้าน มองผ่านรั้วเหล็กที่เย็นเฉียบ มองเห็นเงาของลูกนอนอยู่ในห้อง เธอไม่กล้าเคาะประตู ไม่กล้าเข้าไป เพราะเธอรู้ว่าไม่มีใครต้องการเธออีกแล้ว แต่หัวใจของแม่ไม่เคยหยุดรัก ไม่เคยหยุดห่วง ไม่เคยลืมวันเกิดของลูกแม้แต่ปีเดียว เมื่อรถพยาบาลมาถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่รีบนำแม่เข้าห้องฉุกเฉิน ชายวัยกลางคนกับเด็กชายเดินตามไปอย่างไม่ห่าง เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ไฟสีแดงหน้าแผนกฉุกเฉินดับลง หมอเดินออกมาด้วยสีหน้าเหนื่อยล้า ผู้ป่วยปลอดภัยครับ แต่มีอาการบาดเจ็บที่กระดูกขาต้องพักฟื้นหลายเดือน ชายคนนั้นถอนหายใจ ขอบคุณครับคุณหมอ เขานั่งลงข้างลูกชาย กุมมือเล็กๆไว้แน่น ลูก แม่ของพ่อ แม่ของลูก เธอช่วยชีวิตเราไว้ เด็กชายเงยหน้าขึ้น แม่ของพ่อคือฮีโร่ของผม ชายคนนั้นนิ่งไป ภาพในอดีตผุดขึ้นในหัว ตอนที่เขายังเป็นเด็กและแม่เคยอุ้มเขาหนีไฟไหม้บ้าน ตอนที่แม่อดข้าวเพื่อให้เขาได้เรียนหนังสือ ตอนที่แม่ขายของหน้าตลาดแม้โดนด่าทอว่าเป็นขอทาน แต่เขากลับลืมทั้งหมด ลืมว่าใครคือคนที่รักเขาที่สุด เมื่อแม่ฟื้นขึ้นมาในห้องพักฟื้น เธอเห็นลูกชายของเธอนั่งอยู่ข้างเตียง ถือดอกไม้ในมือ และใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา แม่ ผมขอโทษ ผมผิดเองที่ไม่เคยมองเห็นแม่เลย เธอยิ้มอย่างอ่อนโยน ลูกไม่ผิดหรอกแม่ดีใจที่เห็นลูกโตมาเป็นคนดี เขาก้มกราบเท้าแม่ น้ำตาไหลพราก เสียงร้องไห้สะท้อนทั่วห้องจนพยาบาลต้องหยุดเดิน แม่เอื้อมมือมาแตะศีรษะลูก สัมผัสนั้นอบอุ่นเหมือนเมื่อครั้งยังเด็ก แม้มือของเธอจะเต็มไปด้วยรอยแผล แต่มันคือมือของแม่ มือที่ยอมเจ็บแทนลูกได้เสมอ วันรุ่งขึ้น ข่าวในโซเชียลมีเดียแพร่กระจาย คลิปเหตุการณ์แม่ช่วยลูกชายจากรถกระบะถูกแชร์เป็นหมื่นครั้ง ผู้คนเริ่มออกมาตามหาแม่ อยากช่วยเหลือ อยากชดเชย มีคนเสนอจะให้บ้านใหม่ มีองค์กรยื่นมือมารับดูแลค่ารักษา แต่แม่เพียงยิ้มและบอกว่า แค่ได้อยู่กับลูก ก็พอละ เธอกลับมาอยู่ในบ้านของลูกชาย ไม่ใช่ในฐานะแม่บ้าน แต่ในฐานะแม่ที่ควรได้รับเกียรติตั้งแต่ต้น แม้ร่างกายของเธอยังเจ็บ แต่หัวใจของเธอไม่เคยเข้มแข็งเท่านี้มาก่อน เด็กชายวิ่งเข้ามากอดแม่ทุกเช้า ไม่เคยลืมพูดว่ารักแม่นะครับ เสียงหัวเราะกลับมาในบ้าน กลิ่นข้าวหอมจากหม้อหุงข้าวลอยมาแตะจมูก แสงแดดลอดผ่านม่านบางเบา อบอุ่นเหมือนอ้อมกอดของแม่ แต่ในทุกคืนก่อนนอน แม่ยังคงมองออกไปนอกหน้าต่าง มองถนนเส้นเก่าที่เคยยืนอยู่คนเดียวกลางฝน และขอบคุณโชคชะตาที่ให้โอกาสเธออีกครั้ง โอกาสที่จะได้เป็นแม่อย่างสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง เช้าวันหนึ่ง แสงอาทิตย์ส่องผ่านหน้าต่าง เด็กชายลุกจากเตียงวิ่งลงบันไดอย่างร่าเริง แม่ครับวันนี้หนูอยากให้แม่ไปโรงเรียนกับหนู แม่เงยหน้าขึ้นจากจานอาหาร สีหน้าแปลกใจปนยิ้มอบอุ่น แม่ไปได้เหรอลูกแม่แต่งตัวไม่สวยเหมือนแม่คนอื่นนะ เด็กชายส่ายหัว แม่สวยที่สุดในโลกแล้วครับหนูอยากให้เพื่อนรู้จักแม่ เสียงพูดของเด็กชายเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ แม่ยิ้มทั้งน้ำตา หัวใจของเธอพองโตเหมือนก้อนเมฆกลางท้องฟ้า เธอสวมเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดา รองเท้าแตะคู่เก่า แต่ยืนเคียงข้างลูกชายอย่างสง่างาม ที่หน้าโรงเรียน ผู้ปกครองหลายคนมองมาที่เธอ สายตาหลายคู่ยังคงมีคำถาม แต่ไม่มีใครพูดอะไร ครูประจำชั้นเดินเข้ามา ยินดีที่ได้พบคุณแม่ของเด็กชายปันนะคะเด็กคนนี้เป็นเด็กดีมากเลย แม่ยกมือไหว้อย่างสุภาพ ขอบคุณค่ะคุณครูแม่ขอฝากลูกด้วยนะคะ หลังจากส่งลูกชายเข้าโรงเรียน เธอเดินกลับอย่างช้าๆ ผ่านตลาดผ่านซอยเล็กๆที่คุ้นเคย บางคนจำเธอได้ บางคนเดินเข้ามาหา นี่ใช่แม่ที่ช่วยชีวิตลูกไว้วันนั้นหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะคนที่ใครเคยว่าไร้ค่า เสียงกระซิบเริ่มกลายเป็นคำชม มีคนเอาขนมมาให้ มีคนส่งยิ้มให้ เธอรู้สึกอุ่นในอก แต่เธอไม่เคยลืม ว่าก่อนหน้านั้นเธอเคยถูกมองว่าเป็นภาระ ไม่มีค่าไม่มีศักดิ์ศรี บ่ายวันหนึ่ง ลูกชายกลับจากโรงเรียน ถือกระดาษวาดรูปในมือ แม่ดูสิครับหนูวาดรูปครอบครัวเรา ในภาพนั้นมีแม่มีลูกชายและมีพ่อ ยืนจับมือกันใต้ต้นไม้ใหญ่ ด้านล่างเขียนว่าบ้านที่อบอุ่นที่สุด แม่ยิ้มน้ำตาคลออีกครั้ง เธอเก็บภาพนั้นไว้ในกรอบรูปเล็กๆวางบนหัวเตียง คืนหนึ่งฝนตกหนักอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องเหมือนค่ำคืนนั้นไม่มีผิด เธอลุกขึ้นมาเปิดหน้าต่าง น้ำฝนกระทบใบหน้าเย็นเฉียบ แต่หัวใจกลับอบอุ่นกว่าครั้งใด เธอไม่กลัวอีกแล้ว ไม่กลัวคำพูดไม่กลัวสายตา เพราะเธอรู้ว่าเธอเป็นใคร เธอคือแม่ แม่ที่ทุกคนเคยว่าไร้ค่า แต่กลับเป็นคนที่ยอมสละได้ทุกอย่างเพื่อคนที่เธอรัก รุ่งเช้า เด็กชายเอาอาหารเช้ามาให้ถึงเตียง แม่ครับวันนี้หนูเป็นคนเสิร์ฟอาหารนะครับ แม่หัวเราะเบาๆ แม้มีลูกชายเป็นเชฟแบบนี้แม่โชคดีจริงๆ พ่อของเด็กชายเดินเข้ามานั่งร่วมโต๊ะ สายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ฝังลึก เขาเงียบมาหลายวันแล้ว เฝ้าดูแม่ของเขาอย่างห่างๆ แต่เช้าวันนั้น เขาตัดสินใจพูดขึ้น แม่ครับผมขอโทษ ที่เคยไล่แม่ออกจากบ้าน แม่เงยหน้าขึ้น เธอไม่พูดอะไร เพียงแต่มองลูกชายที่โตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว แม่ไม่เคยโกรธลูกเลยแม่เข้าใจว่าตอนนั้นลูกลำบาก เขานิ่ง น้ำตาไหลช้าๆจากหางตา แต่แม่ลำบากยิ่งกว่า ผมปล่อยให้แม่อยู่ข้างถนนทั้งที่ผมมีบ้าน แม่ยื่นมือไปกุมมือเขา แม่ไม่ต้องการบ้านหลังใหญ่ แม่แค่ต้องการหัวใจลูกกลับมา บรรยากาศในห้องกินข้าวเงียบงัน อบอวลด้วยความรู้สึกที่พูดไม่ออก เด็กชายวางช้อนลง แม่ครับพ่อครับพวกเรามีกันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แม่พยักหน้า เธอยิ้มทั้งน้ำตา ใช่ลูก ตอนนี้พวกเราอยู่ด้วยกันแล้วจริงๆ วันต่อมา ที่โรงเรียนของเด็กชายจัดกิจกรรมวันแม่ เด็กๆต้องเขียนเรียงความสั้นๆเกี่ยวกับแม่ของตน เขานั่งเขียนเงียบๆ ครูเดินผ่านและเห็นข้อความที่เขาเขียน แม่ของผมเคยไม่มีบ้านอยู่ แต่เธอมีหัวใจที่ใหญ่พอจะปกป้องผมจากรถที่แล่นเร็ว แม่ของผมไม่ได้เรียนสูง แต่เธอสอนให้ผมรู้จักความรักที่แท้จริง แม่ของผมอาจไม่มีใครเคยเห็นคุณค่า แต่เธอคือคนที่มีค่าที่สุดในโลกของผม ครูอ่านแล้วเงียบ เธอน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว เมื่อถึงวันกิจกรรม เด็กชายขึ้นไปบนเวทีพร้อมแม่ เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วห้องประชุม แม่ไม่รู้จะพูดอะไร เธอแค่ยืนยิ้มทั้งที่มือยังสั่น แต่ในหัวใจของเธอสงบนิ่ง หลังจากกิจกรรมจบลง หลายคนเดินเข้ามาทัก บางคนขอกอดบางคนขอถ่ายรูป เธอไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงเปลี่ยนไป แต่เธอไม่ต้องการคำอธิบาย เพราะเธอได้ในสิ่งที่เธอต้องการที่สุดแล้ว ครอบครัว เมื่อทุกคืนผ่านไป แม่ไม่ต้องหลบฝนใต้สะพานอีก ไม่ต้องนอนหนาวอยู่ข้างถนนอีก เพราะตอนนี้มีห้องนอนเล็กๆอบอุ่นอยู่ข้างลูกชาย มีเสียงหัวเราะมีกลิ่นอาหาร มีคนเรียกว่าแม่ด้วยความรักจริงๆ และเธอรู้เสมอ แม้ใครจะเคยหาว่าเธอไร้ค่า แต่เธอคือคนที่ช่วยชีวิตลูกไว้ในวันที่ไม่มีใครกล้าแม่ แต่จะเข้าไปใกล้ เธอคือแม่ที่มีค่าที่สุดในโลกใบนี้สำหรับลูกชายคนเดียวของเธอ และสำหรับหัวใจของเธอเอง ค่ำคืนที่อากาศหนาวเย็นพัดผ่าน แม่ยังคงนั่งอยู่ที่ระเบียง เธอมองแสงไฟจากบ้านหลังอื่นที่สว่างไสว มือของเธอลูบปกหนังสืออย่างแผ่วเบา หนังสือเล่มนั้น บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอ จากผู้หญิงที่ไม่มีใครเหลียวแล สู่คำว่าแม่ที่คนทั้งประเทศยกย่อง เสียงฝีเท้าเล็กๆดังใกล้เข้ามา ลูกชายของเธอนั่งลงข้างๆ เขาห่มผ้าคลุมไหล่ให้แม่ แล้วยื่นซองจดหมายมาให้ แม่ครับ นี่จดหมายจากสถานทูตญี่ปุ่น แม่รับมาด้วยมือที่ยังเย็นชา เธอเปิดซองอย่างช้าๆ ภายในคือจดหมายเชิญไปร่วมงานเสวนานาชาติเรื่องพลังของแม่ เธออึ้งไปชั่วครู่ สายตาจับจ้องตัวอักษรที่เธอแทบไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ลูกชายยิ้มกว้าง หนูส่งหนังสือแม่ไปให้เขาหนูอยากให้โลกทั้งใบได้ยินเรื่องของแม่ แม่ลูบแก้มลูกเบาๆ ลูกนี่มันตัวดีเลยนะ แม้จะลังเล แม้จะไม่เคยออกนอกประเทศ แต่เพราะแววตาของลูกเธอตัดสินใจตอบรับ หลายวันต่อมา เครื่องบินทะยานขึ้นจากสนามบิน แม่จับมือลูกแน่น ทั้งตื่นเต้นและหวั่นใจในเวลาเดียวกัน เมื่อลงเครื่อง เธอได้เห็นโลกที่ต่างจากชีวิตใต้สะพาน ตึกสูงระฟ้าถนนสะอาด ผู้คนเดินเร็วพูดเร็วและแต่งตัวดี แต่เธอกลับไม่รู้สึกเล็กเลย เพราะเธอมีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกตึกตรงหน้า นั่นคือหัวใจของแม่ ในงานสัมมนา ผู้หญิงจากหลายประเทศขึ้นเวที บางคนคืออาจารย์ บางคนคือนักธุรกิจ แต่ทุกคนหยุดนิ่ง เมื่อแม่จากประเทศไทยลุกขึ้นยืน เธอไม่ใช้สคริปต์ ไม่อ่านกระดาษ เธอพูดจากใจ ฉันไม่มีปริญญา ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีอะไรเลยในวันนั้น แต่ฉันมีลูกชายและฉันจะไม่มีวันปล่อยให้เขาหายไปจากอ้อมแขน คนในห้องประชุมเงียบ น้ำตาหลายคู่เริ่มไหล บางคนลุกขึ้นยืนปรบมือ เสียงปรบมือนั้นไม่ใช่แค่เสียงของการยอมรับ แต่มันคือเสียงของการเข้าใจ ว่าความเป็นแม่ไม่ต้องการเงื่อนไขใดทั้งสิ้น หลังจบงาน มีคนเข้ามาขอสัมภาษณ์ บางคนขอถ่ายรูป บางคนกอดเธอแน่นเหมือนรู้จักกันมานาน เธอกลับถึงประเทศไทยพร้อมใบประกาศเกียรติคุณ แต่เธอไม่ได้อวดใคร เธอแค่เอามันวางไว้บนโต๊ะไม้เล็กๆข้างรูปของครอบครัว ค่ำวันหนึ่ง ลูกชายเดินเข้ามาในห้องของแม่ เขาถือใบสมัครทุนการศึกษามหาวิทยาลัยในมือ แม่ครับหนูอยากเรียนต่อแพทย์ แม่ยิ้มบางๆ ทำไมถึงอยากเป็นหมอล่ะลูก ลูกชายตอบทันที เพราะหนูอยากรักษาคนที่ไม่มีใครดูแลเหมือนที่แม่เคยเจ็บแล้วไม่มีใครเหลียวแล แม่เงียบ น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว ลูกเลือกทางนี้ แม่จะอยู่ข้างๆลูกตลอดทาง จากวันนั้น แม่กลายเป็นผู้สนับสนุนคนสำคัญ ตื่นแต่เช้าทำข้าวกล่องให้ลูก พาลูกไปติวหนังสือ นั่งรอหน้าห้องสอบโดยไม่บ่นแม้แต่คำเดียว และในที่สุด วันประกาศผลสอบก็มาถึง ลูกชายยื่นใบผ่านเข้าคณะแพทย์ให้แม่ด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย แม่ครับ หนูทำได้ แม่กอดลูกแน่น ทั้งสองคนร้องไห้กลางบ้านหลังเล็ก ที่อบอวลไปด้วยเสียงหัวใจ ข่าวลูกชายของแม่ที่เคยไร้ค่า สอบติดหมอด้วยทุนเต็มจำนวน ถูกพูดถึงไปทั่ว หลายคนเริ่มหันกลับมามองแม่อีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่สายตาสงสาร แต่คือสายตาแห่งความเคารพ แม่ได้รับเชิญไปบรรยายที่โรงเรียนแพทย์ เธอยืนต่อหน้าคนหนุ่มสาวนับร้อย เล่าเรื่องที่เคยต้องเดินเท้าเปล่าเข้าตลาดเพื่อขอเศษข้าว เล่าถึงคืนฝนตกที่เธอเอากล่องกระดาษมาคลุมลูกน้อยไว้ และเล่าถึงวันที่เธอพุ่งเข้าช่วยชีวิตลูกโดยไม่คิดแม้แต่วินาทีเดียว ผู้ฟังลุกขึ้นปรบมือ แม้บางคนจะไม่เข้าใจภาษา แต่ทุกคนเข้าใจหัวใจ ปีต่อมา ลูกชายกลายเป็นนักศึกษาแพทย์เต็มตัว เขาได้รับเชิญให้ไปพูดในงานเดียวกับแม่ เมื่อเขาขึ้นเวที เขาไม่พูดถึงตัวเองแม้แต่นิด เขาแค่พูดถึงแม่ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยไม่มีแม้แต่บ้าน กลับมอบทั้งชีวิตเพื่อให้ผมมีโอกาส และในวันที่โลกทั้งใบเคยหันหลังให้แม่ แม่ก็ยังยืนอยู่ เพียงเพราะแม่มีผมอยู่ในหัวใจ เสียงปรบมือดังกึกก้อง แม่ที่นั่งฟังอยู่แถวหน้า ยกมือปิดหน้าน้ำตาไหลเงียบๆ แต่เธอไม่ได้ร้องไห้เพราะเศร้า เธอร้องไห้เพราะรู้แล้วว่า ทุกความเจ็บปวดที่เคยผ่านมา มันไม่สูญเปล่าเลยแม้แต่นิดเดียว และค่ำคืนนั้น เมื่อเธอกลับมาบ้าน เธอหยิบสมุดเล่มเก่าออกมาอีกครั้ง ในหน้าสุดท้าย เธอเขียนว่า วันนี้ลูกของฉันโตขึ้นเป็นหมอ และฉัน แม่ที่เคยไร้ค่า กลับรู้ว่าฉันมีค่ามากกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ เธอหลับตาลงด้วยรอยยิ้ม เสียงฝนยังคงตกเบาๆ แต่ภายในหัวใจของเธออบอุ่น ร่มเย็น เหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานหลังพายุผ่านพ้นไปแล้ว อย่างสมบูรณ์ที่สุดในชีวิตแม่คนหนึ่ง เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมแสงแดดอ่อนๆที่ส่องลอดผ่านม่านหน้าต่าง แม่ตื่นขึ้นด้วยรอยยิ้ม มือของเธอลูบเบาๆที่หน้าปกสมุดบันทึกเล่มเก่า เธอวางมันไว้บนหัวเตียงอย่างอ่อนโยน เหมือนมันคือสมบัติล้ำค่าชิ้นเดียวในชีวิต กลิ่นข้าวสวยหอมๆลอยมาแต่ไกล เสียงในครัวดังแผ่ว ลูกชายของเธอกำลังเตรียมอาหารเช้า เขาสวมผ้ากันเปื้อนลายการ์ตูนที่แม่เคยซื้อให้เมื่อตอนเด็ก แม่ครับ ไข่ดาวไหมครับวันนี้ เสียงสดใสของลูกชายทำให้แม่หัวเราะออกมา ได้สิลูกแม่อยากชิมฝีมือเชฟประจำบ้านคนนี้อยู่แล้ว อาหารเช้าถูกจัดวางบนโต๊ะเล็กกลางบ้าน เป็นบ้านไม้หลังเก่าแต่สะอาดอบอุ่น และเต็มไปด้วยความรัก แม่กับลูกนั่งกินข้าวด้วยกันพูดคุยเรื่องเล็กน้อยในชีวิต แม่รู้ไหมครับอาทิตย์หน้าหนูจะไปออกหน่วยแพทย์อาสาที่หมู่บ้านบนดอย แม่พยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าดีแล้วลูกๆจะได้รู้ว่าความลำบากของคนไม่มีอะไรมันเจ็บแค่ไหน ลูกชายยิ้ม หนูอยากเป็นหมอที่เข้าใจคนไข้ไม่ใช่แค่รักษาอาการแต่รักษาหัวใจด้วย แม่ยิ้มด้วยความภูมิใจ เธอเห็นตัวเองในดวงตาของลูก เห็นความกล้าหาญความเมตตาและความตั้งใจ เมื่อวันออกเดินทางมาถึง แม่เตรียมข้าวกล่องให้ลูก ในห่อมีโน้ตเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ว่า แม่ภูมิใจในลูกที่สุดไม่ว่าอยู่ที่ไหนแม่จะรอเสมอ รถตู้พาอาสาสมัครลับตาไปตามถนน แม่ยืนโบกมืออยู่หน้าบ้าน เธอยิ้มทั้งที่ตาเริ่มพร่ามัว หลังจากลูกไป แม่ใช้เวลาเดินไปที่วัด เธอจุดธูปไหว้พระ มือที่เต็มไปด้วยรอยย่นประนมแน่น ขอให้ลูกปลอดภัย ขอให้เขาใช้ชีวิตด้วยเมตตาและความดี หลายวันผ่านไป ลูกชายส่งรูปภาพมาให้แม่ดู ภาพที่เขากำลังดูแผลให้เด็กบนดอย ภาพที่เขานั่งกินข้าวกับชาวบ้าน และภาพที่เขายิ้มกว้างท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี แม่เก็บภาพเหล่านั้นไว้ในกล่องไม้ กล่องเดียวกับที่เธอเคยเก็บรองเท้าขาดขาดตอนเร่ร่อน มันคือกล่องแห่งความทรงจำ กล่องที่บอกว่าเธอมาจากไหนและมายืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เย็นวันหนึ่ง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นสายจากลูกชาย แม่ครับ หนูเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่นี่แม่เขาทิ้งเธอไว้ตั้งแต่ยังแบเบาะ แม่เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วหนูจะทำยังไงล่ะลูก หนูอยากให้เธอมาอยู่กับเราแม่จะว่าอะไรไหม แม่หลับตา ภาพของตัวเองในวัยสาวย้อนกลับมา ภาพของการถูกทิ้งถูกมองว่าไร้ค่า เธอลืมตาขึ้น พาเธอมาสิลูกแม่จะเป็นแม่ของเธอเอง ไม่กี่วันหลังจากนั้น เด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งเดินเข้าบ้าน เธอสวมเสื้อผ้าธรรมดาผมยุ่งและตามองต่ำ แม่เดินเข้าไปช้า ฮ่าฮ่านั่งลงตรงหน้า เธอยื่นมือออกไป มานี่สิจ้าหนูชื่ออะไร เด็กหญิงค่อยๆเงยหน้า หนูชื่อมิวค่ะ เสียงแผ่วเบาเหมือนกลัวจะถูกรังเกียจ แม่โอบมิวเข้ามากอด ยินดีต้อนรับนะมิวตั้งแต่นี้ไปหนูจะไม่ต้องกลัวอีกแล้ว มิวซุกหน้าในอกของแม่ เธอร้องไห้เงียบ ฮ่าฮ่าแต่ไม่ใช่เพราะความกลัว เพราะมันคือครั้งแรกที่มีคนเรียกเธอว่าลูก บ้านหลังเล็กมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน แม่กับลูกชายช่วยกันดูแลมิว สอนหนังสือปลูกผักทำอาหาร มิวเริ่มยิ้มมากขึ้น เริ่มพูดมากขึ้น เริ่มวาดรูปในกระดาษด้วยสีสันสดใส ในรูปนั้น เธอวาดผู้หญิงคนหนึ่งมีผมยาวนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้างๆคือเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง เหนือภาพเขียนว่า แม่ของฉัน แม่เห็นรูปแล้วร้องไห้ เธอไม่ได้ร้องเพราะเศร้า แต่เพราะหัวใจเธอพองโต แม่ที่เคยไม่มีใครต้องการ กลายเป็นแม่ของลูกสองคน ลูกแท้ๆหนึ่งและลูกหัวใจอีกหนึ่ง เวลาผ่านไป ทั้งสามคนช่วยกันสร้างสวนผักหลังบ้าน พวกเขาปลูกผักเลี้ยงไก่ บ้านที่เคยเงียบเหงาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ผู้คนในชุมชนเริ่มแวะเวียนมาหา ขอคำปรึกษา ขอให้แม่ไปพูดที่โรงเรียน แม่ไม่ปฏิเสธ เพราะเธอรู้ดีว่าหัวใจของแม่ ควรแบ่งปันให้มากที่สุด วันหนึ่ง มีรถตู้มาจอดหน้าบ้าน ชายชราคนหนึ่งลงจากรถ เขาถือไม้เท้าใบหน้าซีดเซียว แม่จำเขาได้ทันที เขาคือพ่อของเธอเอง ผู้ที่เคยไล่เธอออกจากบ้าน เพราะเธอท้องไม่มีพ่อของเด็ก เธอยืนนิ่ง น้ำตาเริ่มไหล พ่อของเธอเดินเข้ามาใกล้ พ่อ ผิดเองพ่อขอโทษ แม่ยื่นมือไปจับมือพ่อ มือที่สั่นของชายชราอบอุ่นขึ้นทันที หนูให้อภัยพ่อเสมอ ถ้าพ่อพร้อมหนูอยากให้พ่ออยู่กับเราที่นี่ น้ำตาชายชราร่วงอย่างไม่อายใคร เขาก้มกราบลูกสาวที่เขาเคยผลักไส และบ้านหลังเล็กก็มีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคน สามรุ่นอยู่ร่วมกัน เสียงหัวเราะดังขึ้นทุกวัน แม่เดินไปเปิดสมุดบันทึกอีกครั้ง ในหน้าสุดท้ายเธอเขียนเพิ่มอีกบรรทัด จากผู้หญิงไร้ค่า สู่แม่ของโลกใบเล็กๆที่เต็มไปด้วยรัก และเธอรู้เสมอ ไม่มีอะไรในชีวิตนี้ยิ่งใหญ่ไปกว่าคำว่า แม่ แม่ที่ต่อให้โลกทั้งใบไม่เห็นคุณค่า แต่ยังยืนหยัดด้วยหัวใจที่รักจริง และไม่มีวันถอย เช้าวันหนึ่งท้องฟ้าแจ่มใส แสงแดดอ่อนส่องผ่านผ้าม่านลูบไล้ใบหน้าของแม่อย่างอ่อนโยน เธอตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงหัวเราะของมิวและลูกชาย ในครัวมีกลิ่นขนมปังปิ้งกับไข่ดาวลอยฟุ้งไปทั่วบ้าน แม่เดินออกมาอย่างเงียบๆ มองเห็นทั้งสองคนช่วยกันจัดโต๊ะอาหาร เสียงพูดคุยของเด็กๆคลอเคลียเหมือนดนตรีที่กล่อมหัวใจเธอ เมื่อทุกคนนั่งล้อมโต๊ะ มิวเงยหน้ามาถามเบาๆ แม่จ๋า แม่มีความสุขไหม แม่มองหน้าลูกทั้งสอง สายตาอบอุ่นเหมือนแสงเช้าของวันใหม่ เธอยิ้มอย่างสงบ แม่มีความสุขที่สุดแล้วลูก เพราะสิ่งเดียวที่แม่ต้องการไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ ไม่ใช่เงินทองไม่ใช่คำยกย่อง แต่เป็นแค่การได้ตื่นมาแล้วเห็นลูกทั้งสองยังอยู่เคียงข้างแม่ ลูกชายยื่นมือมากุมมือแม่ มิวโน้มตัวมากดแน่นจากอีกฝั่ง ในวินาทีนั้น หัวใจของแม่เต้นอย่างสมบูรณ์ที่สุด เสียงฝนที่เคยฟาดใส่หลังคาสังกะสี เสียงตะโกนด่าเสียงเหยียดหยามในอดีต กลายเป็นเพียงเสียงไกลลับที่ไม่มีวันกลับมาแตะใจเธอได้อีก เธอไม่ใช่ผู้หญิงไร้ค่าคนนั้นอีกแล้ว เธอคือหัวใจของครอบครัว คือร่มเงาที่ใครหลายคนพึ่งพิง คือแม่ผู้เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นความรัก และในบ้านหลังเล็กหลังเดิม ที่เต็มไปด้วยกลิ่นข้าวสวยอ้อมกอดและเสียงหัวเราะ เรื่องราวของแม่ผู้เคยไร้ค่า ก็จบลงอย่างสง่างาม ไม่ใช่เพราะเธอมีทุกสิ่ง แต่เพราะเธอให้ทุกสิ่งได้ ด้วยหัวใจของคนเป็นแม่อย่างแท้จริง